สมาธิมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเรียกว่ามิจฉาสมาธิ กลุ่มหนึ่งเรียกว่าสัมมาสมาธิ มิจฉาสมาธิคือสมาธิที่นักปฏิบัติเกือบร้อยละร้อยทำกันอยู่ เป็นสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติ จิตเป็นอกุศลนะจิตไม่ได้เป็นกุศลจริง อย่างภาวนาด้วยความโลภ ใจมันโลภ ปฏิบัติอย่างนั่งหายใจไปก็นั่งโลภไป อยากให้จิต สว่างอยากให้จิตสงบอยากเข้าฌานอยากมีตาทิพย์หูทิพย์อะไรนะ นี่เต็มไปด้วยความอยาก อันนี้เป็นมิจฉาสมาธินะจิตอย่างนี้ไม่มีสติกำกับใช้ไม่ได้ สัมมาสมาธิต้องมีสติกำกับ ถ้าเมื่อไหร่ขาดสตินั่งแล้วเห็นโน่นเห็นนี่เห็นผีเห็นเปรตเห็นเทวดา เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่ไม่เห็นกายเห็นใจตัวเองอย่างนี้ใช้ไม่ได้ หรือบางทีเห็นกายเห็นใจนะ แล้วถลำลงไปจ้องอันนี้ไม่ได้เป็นมิจฉาสมาธิเป็นสัมมาสมาธิ นะเป็นสัมมาสมาธิแต่สัมมาสมาธิมีสองแบบ นะ นี่เอาตัวมิจฉาสมาธิซะก่อนอย่างเวลาเรานั่งแล้วก็เคลิ้มงอกแงกงอกแงกนะหัวสั่นหัวคลอน หรือนั่งน้ำลายยืดไปเลยนะนั่นขาดสติ นะโมหะครอบงำแล้วนะอย่างนั้นเป็นมิจฉาสมาธิ นั่งสมาธิแล้วเห็นผีเห็นเปรตเห็นเทวดานะจิตวิ่งออกไปข้างนอกไม่เห็นว่าจิตโลภ นะอยากไปเห็นเทวดาจิตวิ่งไปดูเทวดาแล้วเรามองไม่เห็นว่าจิตกำลังโลภอยู่นะ อันนี้ก็เป็นมิจฉาสมาธินะ งั้นเวลาพวกเราทำสมาธิจะต้องทำด้วยความรู้สึกตัวอย่าขาดสติ นะก็มีสติอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆหาอารมณ์กรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะมาเป็นเครื่องอยู่ของจิต นะ นี่ในส่วนของมิจฉาสมาธินะคนไหนเคยทำอยู่เลิกซะ อย่างถ้าปฏิบัติแล้วจิตแน่นอืดเลยนะเครียดไปหมดเลย อันนี้ทำผิดแล้วล่ะอย่าทำเลย นะถ้าทำผิดแล้วขยันเนี่ยมันจะผิดมากนะ งั้นก่อนที่จะไปปฏิบัตินะเรียนรู้หลักให้แม่นซะก่อนแล้วปฏิบัติจะได้ไม่ผิด